มะไฟในสวนหลังบ้านเราเองค่ะเพื่อนๆ ลูกเต็มเลยนะคะ แต่ยังไม่สุกดีค่ะ เดี๋ยวอันพาชิมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อันพาทุกคนมากินมะไฟในสวนหลังบ้านนะคะเนี่ย ลูกดกมากๆ เลยนะคะนี่ค่ะ แต่ปีนี้ลูกไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ แต่ถามว่าสุกไหม ยังไม่สุก 100% นะคะ ประมาณ 70% เนาะ ประมาณสัก 15 ถึง 30 วันก็น่าจะสุกนะคะ ถ้าสุกลูกเขาจะใสเหนียงกว่านี้นะคะ เออ อันหาลูกที่มันสุกๆ พอกินได้เนาะ เนี่ยค่ะ <laughs> ถ้าลูกสุกมันจะสีใสกว่านี้นะคะ อันนี้ก็สุกอยู่ประมาณ 70% นะคะ ปีที่แล้วลูกใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แต่ปีนี้ลูกไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ อันนี้คือมะไฟนะคะ ไม่ใช่ละไมนะคะ ละไมลูกจะใหญ่กว่านี้นะคะ ลูกจะกลมๆ เนาะ อันนี้มะไฟลูกจะแนวรีๆ หน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้คือเปรี้ยวอมหวานอยู่นะคะ ยังไม่หวานอมเปรี้ยวนะคะ มะไฟต้นนี้หวานนะคะเพื่อนๆ ลูกดกอยู่นะคะ แต่ปีนี้ลูกเล็กนะคะ ปีที่แล้วลูกเบ้อเอฟเลยนะคะ แต่ปีแล้วอันไม่แน่ใจว่าอันมีคลิปหรือเปล่านะ <laughs> เพราะปีที่แล้วเพิ่งหัดทำคลิปเนาะ เนี่ยค่ะ มะไฟ มะไฟในสวนหลังบ้านเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาลูกมะไฟนะคะ โอ้ย แซ่บค่ะ